DTE สาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา ย่อมาจาก Digital Technology for Education สาขาวิชามุ่งเน้นการจัดการศึกษาวิชาชีพทางการศึกษา เทคโนโลยี เพื่อผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติอย่างมีคุณภาพ สร้างงานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรม งานสร้างสรรค์ทางการศึกษา เทคโนโลยีที่มีคุณค่า และมีประโยชน์ในการดำรงชีวิต อีกทั้งยังให้บริการวิชาชีพทางการศึกษา และเทคโนโลยีที่มีแนวคิดเชิงสร้างสรรค์สู่การเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อพี่ดิจินะคะ วันนี้พี่ดิจิจะพาน้องๆ ไปรู้จักกับสาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตามพี่ดิจิมาเลยค่ะ สาขาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา เปิดสอนในระดับปริญญาตรี สี่ ปี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต และยังสร้างนักเทคโนโลยีที่มีความสามารถและถ่ายทอดงานได้อีกด้วยค่ะ อยากรู้ไหมเอ่ย สาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา เขาเรียนอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา การถ่ายภาพและวิดีทัศน์ดิจิทัลเพื่อการศึกษา การออกแบบและผลิตกราฟิกแอนิเมชันและสื่อดิจิทัลเพื่อการศึกษา การออกแบบและพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา การใช้และซ่อมบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีดิจิทัล การเขียนโปรแกรมและพัฒนาแอนิเมชันเพื่อการศึกษา กฎหมายและจรรยาบรรณเทคโนโลยีดิจิทัลและคอมพิวเตอร์ ธุรกิจดิจิทัลเพื่อการศึกษา วิทยุและโทรทัศน์ดิจิทัลเพื่อการศึกษา ภาพยนตร์เพื่อการศึกษา หลายๆ คนอาจจะมีคำถามมากมายว่าจบสาขาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาแล้ว จะไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง มาดูกันเลยค่ะ ครู อาจารย์ นักวิชาการโสตทัศนศึกษา นักตัดต่อวิดีโอ นักออกแบบสื่อการเรียนการสอน ช่างภาพ ตากล้อง นักออกแบบกราฟิก เจ้าหน้าที่เทคนิค และอาชีพอื่นๆ อีกมากมายค่ะ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา มรพ นครศรีธรรมราชค่ะ